สามโรคที่คนเข้ามารักษามากที่สุด อันดับหนึ่ง ออฟฟิศซินโดรม เป็นอาการที่คนเข้ามารักษามากที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการปวดบ่า ปวดสะบัก มีอาการร้าวไปที่ต้นคอ ปวดท้ายทอยตื้อๆ หรือว่าอาจจะถึงขั้นร้าวมาที่กระบอกตาด้วยก็ได้ ซึ่งการรักษานะคะก็จะมีการกดจุดรักษากล้ามเนื้อชั้นลึก แล้วก็มีการประคบร้อนให้ด้วยค่ะ
อันดับสอง ท้องอืด อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน
ก็จะมีอาการแน่นท้องจุกเสียดมีลมดันขึ้นไม่สบายตัว ซึ่งการรักษานะคะก็จะมีการกดจุดท้องเผายาหน้าท้อง แล้วก็อาจจะมีการจ่ายยาสมุนไพรร่วมด้วย แล้วแต่อาการของแต่ละคน
อันดับสาม นอนไม่หลับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการนอนหลับยากหลับไม่สนิท มีสะดุ้งตื่นกลางดึก ตื่นมามีอาการเพลียมึนงง ปวดศีรษะ ซึ่งการรักษาของที่นี่นะคะ ก็จะมีการคลายกล้ามเนื้อโดย therapist แล้วก็มีการกดจุดรักษากล้ามเนื้อชั้นลึกประคบร้อน แล้วก็มีการสุ่มยาสมุนไพรพร้อมกับแช่เท้าไปด้วย และสุดท้ายนะคะก็จะมียาต้มสมุนไพรให้ไปทานที่บ้านด้วยค่ะ หากใครมีอาการเหล่านี้นะคะ เข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำแล้วก็เข้ามารักษาได้ที่คลินิก Abhai Wellness ได้เลยค่ะ